13 ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ที่คุณอาจจะยังไม่รู้ Shawshank Redemption ที่ถูกนับว่าเป็นหนังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์วงการหนัง ตอนแรกนั้นในการเปิดตัวเป็นหนังที่ไม่ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้ ใครเคยดูในหนังเรื่อง Shining ฉากที่แจ็คนิโคลสันนะเอาขวานเจาะไปที่ประตูพูดว่า "Here's Johnny" เนี่ยเป็นฉากที่ด้นสด Star Wars ตอนแรกนั้นไม่ได้มีเลขกำกับแต่แฟนๆนั่นแหละเป็นคนที่เติมเลขให้ ฉากเปิดหนังเรื่อง The Godfather นะครับเป็นฉากที่จัดอยู่ในงานศพจริงๆครับแล้วก็คนที่ร่วมแสดงเนี่ยก็คนที่มาร่วมไว้อาลัยในงานนั่นเอง ปราสาทในหนังเรื่อง Lord of the Ring นั้นถูกสร้างขึ้นมาใหม่สำหรับหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะ จอนั้นปลาฉลามภายในฉากนั้นส่วนมากจะถ่ายทำอยู่ในมหาสมุทรและมีชื่อว่าบูส The Exorcist นั้นเป็นหนังผีเรื่องแรกที่ถูกเข้าชิงในออสการ์สาขากำกับภาพยอดเยี่ยม Gone with the Wind นั้นเป็นหนังเรื่องแรกในประวัติศาสตร์ออสการ์ที่ได้รับรางวัลมากถึง 10 รางวัล Jurassic Park นะครับเป็นหนังไดโนเสาร์เรื่องแรกนั้นที่ได้ใช้ CGI ในการสร้างไดโนเสาร์ให้มีสภาพเหมือนจริงครับ เรื่อง Silence of the Lambs นั้นฉากที่ Hannibal Lecter นะครับอยู่ในกรงเนี่ยคือเขาใช้เป็นกระจกที่ทำมาจากแผ่นอะคริลิกเพื่อให้คนดูสามารถมองเห็นหน้าได้ เจตนารมณ์แรกของผู้กำกับ The Matrix นั้นต้องการทำ The Matrix ให้เป็นการ์ตูน Terminator ตอนแรกนะครับเจตนารมณ์ของผู้กำกับหนังเนี่ยคือต้องการทำหนังให้เป็นความรักระหว่างตัวหุ่นยนต์กับของมนุษย์ครับ แล้วหนังที่ทำรายได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ณปัจจุบันก็คืออวตาร